สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้ามื้อนี้กะนิรมนต์กับสิพาย่างเลาะเขาเด้อจ้าไปเบิ่งเฮ็ดน้ำจ้าออกกำลังกายไปนำจ้าพี่น้องจ้าอยู่แตะเฮือนไหลนิรมนต์อุดอู้เนาะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวตามนิรมนต์มานะจ้าไปไปไปจ้าพี่น้องไปกันจ้าจ้า กับที่ได้ย่างออกกำลังกายนำจ้าพี่น้องจ้า ไปเบิ่งว่าจะมีเฮ็ดดอกน้อยค่ะจะเล่นดอกน้อยอยู่บ่นะจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะว่าเราสิได้เฮ็ดกี่บ่จ้าพี่น้องจ้าโอเคจ้าตามมาจ้าเจอเห็ดดอกแรกแล้วจ้าพี่น้องจ้าเห็ดผึ้งจ้าเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งขาลายเก็บอุบลรัฐเก็บเลย เถาบ่ เถาบ่เห็ดขาลายกินได้อยู่เนาะ จ้าพี่น้องเก็บธรรมชาติ น้ำตก ในป่าเขากับเนาไพรมาฝากจ้ะพี่น้องจ้า ธรรมชาติสวยงามจ้า ฟังเสียงน้ำตกไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละมนเลาะเบิ่งเฮ็ดกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็เฮ็ดผีเบื่อออกจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะเห็ดผีเบื่อสวยงามเนี่ย สวยงามมากๆเลยจ้า โอ้ดอกเบลอบร่าเลยเต็มเลยจ้ะ เฒ่าตายปะเบิดเฮ็ดก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ละมนบ่ได้มาป่า มันแห้งหลายก็บ่ได้ขึ้นมา ย้อนเจ็บย้อนเป็นนี่เป็นนี่เลยพี่น้องไข้โซ่หลายมื้อแล้วจ้ะ ไข้โซ่ร้ายวัน มาฟังเสียงน้ำตกกับนิรมนเด้อมื้อนี้เด้อ จ้ะทั้งเทิงจักมันเฮ็ดอย่างพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดผีเบื่อ ไปจ้าไปเบิ่งกันนะจ้าวันนี้ละมนจะได้เฮ็ดจิบ่ จ้าพี่น้องพอแล้วพอแล้วพอคันทะเลนแล้วจ้ะจ้ะ หนึ่งดอกสองดอกสามดอกจ้ะพี่น้องจ้า เจอคันตะเลนสามดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ละมุนขามต่อไม้กับพี่น้อง โอ้อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องจ้าเหลืองๆนะจ้ะ จ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ หนึ่งดอกสองดอก สามดอก โอ้โอ้ล้มล้ม ยังบ่ค่อยดีตูพี่น้องเอ้ยไข่ ไข่กินหัวจ้ะนี่จ้ะ ได้สี่ดอกมีอีบุ จ้ะ มันกันจ้ะ ดอก ห้าดอกเหลือตาข้าเจ้าพี่น้อง ห้าดอกห้าดอกนี่จ้ะเหลือตาข้าเจ้า โอ้เห็ดดอกน้อยกระเท่าเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะ งามงาม เห็ดคันเตรน ดอกมันยังน้อยยังตูม เบิ่งเห็ดลิ้นละคันเตรนเห็ดเห็ดดำขา เหลืองนะจ้ะพี่น้องนี่เท่านี้แห้งลายแห้งคักแห้งแน่พี่น้องจ้าโอ้เบิดป่า แม่นมันแห้งเฮ็ดดินซะบ่จักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดินเต็มข้าวเสเลยอยู่จ้ะ จะมากับอุบลรัฐจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดดินดอกบากไง ไปจ้ะไปกันต่อจ้ะพี่น้องจ้าให้อุบลรัฐเป็นเก็บ ให้อุบลรัฐเก็บจ้ะ ไปจ้ะ ย่างกายเฮ็ดได้หมู่ก็ได้ไม่ได้เบิ่งเฮ็ดจักเจือ หนูเราไปซ่าแท้เนี่ยอีกดอกนึงเนี่ย ตรงเนี้ย เฮ็ดดินจะไปอึดไอเฮ็ดไอ้ขาวๆนะพี่น้องเขาเจ้าเก็บกินอยู่ละ เฮ็ดขาวๆนะ พี่น้องเจออีกแล้วจ้ะนี่จ้ะ มันล่าแม่ปีนี้ล่าล่าแห้ง ล่าหลาย มันบ่ค่อยออกพี่น้องเอ้ยแห้งคักแห้งแน่ป่ะมันเพิ่งสิมาฝนตกใส่เมื่อวานนะจ้ะ นี่มันก็บ่ได้ขึ้นมาเลาะแห้งคักคัก แห้งคักแห้งแน่ มันหมดอยู่ โอ้ยพังแตก แตกหมดหักหมด นี่มันแห้งคักแห้งแน่พี่น้องเอ้ยทางนี้ละมนมันบ่มีเห็ดให้เก็บกินเลยจ้ะ โอ้ล้มล้ม นี่อยู่จ้ะพี่น้องข้างในไปจ้ะ นี่ โอ้ วันละนิดละหน่อยมันบ่ขึ้นผลึดคือตะกี้พี่น้องเอ้ยมันลาตายเบิด ลาตายหมดเลย โอ้ จะออกตามพุ่มแล้วนี่เลยจ้ะ วางไว้ก่อน ถุงได้เพราะมันเป็นเขาปีนนะพี่น้องมันต้องปีนต้องป่ายนะจ๊ะ จ้ะ นี่ละมุนจักบอลเคยเอาก็เลยมาเบิ่งแต่พี่น้องจะแห้งคักเลยจ้ะ แห้งคักคัก มีอีกกี่บุ เลยจ้ะ จะไปโตกันนะเจอพริกโซบพี่น้อง พริกโซบ สองดอกจ้ะพี่น้องสามดอกข้างล่างมันจ้ะ พอได้เก็บอยู่จ้าพี่น้องจ้าพริกโซบพริกโซบเห็ดหนังไก่โอ้ยหักขาหัก ขาหัก แตกเลย แตกเลยแตกเลย โอ้ย ขาขาขาดพี่น้อง ขาขาดขาขาด ไปจ้ะต่อกันจ้ะ สรุปแล้วได้เฮ็ดบหลายพี่น้องเลยได้สองสามดอกนี่จ้ะนี่แล้วมึงก็ กลับแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะได้เห็ดไม่เยอะเลยได้สองสามดอก เห็นอยู่ป่ะจ้ะพี่น้องจ้ะสองสามดอก <laughs> ถ่าหมูลงมา เลาะป่าลงมาพี่น้อง ฟังเสียงน้ำตกกับนิลมนเด้อนิลมนก็พาย่างเลาะเล่นน้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ถือซะว่าเขาย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าออกกำลังกายรอเพื่อนสาวลงมาจ้ะ ฟังเสียงน้ำตกพี่น้องได้ยินน้ำนิลมนบ่ โอ้ยน้ำมูกไหล จ้ะ เสียงน้ำตก ฟังธรรมชาติกับมีละมนไปนะพี่น้องเนาะ ปกติเนี่ยตรงนี้จะมีเห็ดผึ้งนะแต่ว่ามันมันมันหมดหน้ามันละ อ่ะ จะให้เพื่อนสาวจ้ะ ไปเห็ดหนังใส่กัน เห็ดแล้วนั่นน่ะคืออะไรของกินเหรออุ้ยเห็ดโอ้ยเพื่อน <laughs> นางเก็บเห็ดพี่น้องนางเก็บเห็ดดูเห็ดของนาง <laughs> นางได้เยอะอีเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนางได้หลายอยู่จ้ะเห็ดแคนทาเลน หนูเราบ่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหุ่งเห็นห้วย ไปจ้ะเมื่อกันพี่น้อง จังใดกันนี้เราเมื่อก็ขอฝากคลิปเก็บเห็ดย่างป่าเดินออกกำลังกายไว้เท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ก็ขอขอบพระคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องทุกทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นิรมนโบสรุ Channel จ้ะพี่น้องจ้าขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า